Hello everybody, how are you today? I'm fine, thank you. And you? สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ทุกคน พบกันอีกแล้วนะคะกับคุณครูอัญชลีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนกันในเนื้อหาเรื่อง Superlative เป็นเนื้อหาที่ต่อเนื่องจากครั้งที่แล้วนะคะ จะเป็นยังไงนั้นไปติดตามรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
จุดประสงค์การเรียนรู้ของวันนี้มีอยู่
2 ข้อนะคะ ข้อที่ 1 นักเรียนสามารถอ่านออกเสียงสะกดคำและบอกความหมายของคำคุณศัพท์ขั้นสูงสุดได้ค่ะ และ 2 นักเรียนสามารถใช้คำคุณศัพท์ขั้นสูงสุดนะคะในการเปรียบเทียบได้ค่ะ วันนี้นะคะ Superlative คือการเปรียบเทียบขั้นสูงสุด ดังนั้นจะมีสิ่งที่เป็นที่สุดแค่อย่างเดียวเท่านั้นค่ะเด็กๆ มาดูตัวอย่างตัวนี้กันค่ะ รูปที่ 1 คือ Spider-Man คนที่ 2 คือ The Hulk และคนสุดท้ายคือ Iron Man 3 ตัวละครนี้นะคะ คุณครูเอามาเปรียบเทียบกันในเรื่องของความสูงค่ะ ความสูงภาษาอังกฤษเรียกว่า tall สูงนะคะ 3 คนนี้ใครสูงที่สุด The Hulk นะคะ เป็นคนที่สูงที่สุด ดังนั้นประโยคนี้เราจะสามารถแต่งได้ว่า The Hulk is the tallest. Hulk คือคนที่สูงที่สุดนั่นเองค่ะ นักเรียนสังเกตดูนะคะว่าคำว่า tall นะคะ ที่แปลว่าสูง พอกลายเป็นสูงที่สุดเราจะเติมอะไรเข้าไปด้านหลังคะ est est ดังนั้นจาก tall ก็เลยกลายเป็น the tallest จำไว้นะคะอีกหนึ่งอย่างสำคัญมาก ๆ เลยสำหรับการเปรียบเทียบขั้นสูงสุดค่ะ จะมี the นำหน้าเสมอนะคะ แล้วก็คำ adjective จะตามด้วย est
ขั้นสูงสุด
ค่ะ นะคะ จะมีประธานหลักแค่ 1 อันค่ะ เพราะว่าอะไรก็ตามที่เป็นที่สุดจะมีเพียงหนึ่งเดียวนะคะ โดยโครงสร้างประโยคก็จะเป็น subject ก็คือประธานของประโยคค่ะ ตามด้วย verb to be ก็ได้แก่ is, am, are จากนั้นก็จะตามด้วย adjective ขั้นสูงสุดนะคะ แล้วก็จะตามด้วยส่วนขยายค่ะ มาดูประโยคตัวอย่างพร้อมๆกันค่ะ This is a blue whale. วาฬสีน้ำเงินนะคะ A blue whale is the biggest animal in the world. วาฬสีน้ำเงิน เป็นสัตว์ที่ตัวใหญ่ที่สุดในโลกค่ะ in the world เลยใหญ่ที่สุดในโลกนะคะ นักเรียนลองมาดูคำว่าใหญ่ที่สุดค่ะ the biggest นะคะ ใหญ่ที่สุดค่ะ หลักในการทำ adjective ให้กลายเป็นขั้นสูงสุด ข้อที่ 1 ค่ะ the est การเติม the เข้าไปด้านหน้านะคะ แล้วก็ต่อท้าย adjective ด้วย est ค่ะ ยกตัวอย่างข้อที่ 1 ค่ะ adjective ทั่วไปสามารถเติม est ต่อท้ายได้เลยนะคะ เช่น short เป็น the shortest, young, the youngest, 2. Adjective ที่มีสระเสียงสั้น มี 1 พยางค์นะคะ แล้วก็มีตัวสะกดแค่ 1 ตัว ก่อนที่เราจะทำให้เขาเป็นขั้นสูงสุดค่ะ ให้เราเพิ่มตัวสะกดเข้าไป 1 ตัวก่อน แล้วค่อยเติม est นะคะ ยกตัวอย่างเช่น big the biggest thin the thinnest 3. Adjective ที่ลงท้ายด้วย y ค่ะ ก่อนที่เราจะเปลี่ยนให้เขาเป็นขั้นสูงสุด เราจะเปลี่ยน y เป็น i แล้วเติม est นะคะ ยกตัวอย่างเช่น happy the happiest dirty the dirtiest สำหรับ adjective ที่มี 2 พยางค์เสียงยาวหรือ 3 พยางค์ขึ้นไปนะคะ ก่อนที่จะกลายเป็นขั้นสูงสุดค่ะ เราจะใช้ the most นำหน้า adjective คำนั้นนะคะ โดยที่ adjective คำนั้นไม่ต้องเปลี่ยนแปลงอะไรเลยค่ะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ careful the most careful beautiful the most beautiful adjective ที่เมื่อเป็นขั้นกว่าหรือขั้นสูงสุดจะเปลี่ยนรูปไปจากเดิมนะคะ รอบที่แล้วเราเรียนไปมี good กับ bad ใช่ไหมคะ วันนี้ตัวอย่างเราก็ยังเป็น good กับ bad เช่นเดียวกันค่ะ มาดูตัวอย่างค่ะ good คือดี ดีที่สุดคือ the best bad แย่ ไม่ดี แย่ที่สุดค่ะ the worst ในการเรียนเรื่องการเปรียบเทียบขั้นสูงสุดนะคะ นักเรียนต้องจำเอาไว้เลยค่ะว่า adjective ขั้นสูงสุดจะมี the นำหน้าเสมอนะคะ ยกตัวอย่างเช่น The sun is the biggest in solar system. The biggest มาจาก big ที่แปลว่าใหญ่ The biggest คือใหญ่ที่สุดนะคะ พระอาทิตย์ใหญ่ที่สุดในระบบสุริยะค่ะ อย่าลืมนะคะ adjective ขั้นสูงสุดต้องมี the นำหน้าเสมอค่ะ กิจกรรมวันนี้นะคะเราจะทำกันในหนังสือเรียนหน้า 41 ค่ะ โดยเราจะทำตารางช่องสุดท้ายนะคะที่เรายังไม่ได้เรียนกันไปใช่ไหมคะ ช่อง Superlative นะคะคำ adjective ที่เป็นขั้นสูงสุดนั่นเองค่ะ โดยนักเรียนสามารถตรวจคำตอบของกิจกรรมครั้งที่แล้วได้ จากรูปนี้เลยนะคะ คุณครูทำเฉลยไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับวันนี้เราจะทำกันในตารางช่องสุดท้าย Superlative การเปรียบเทียบขั้นสูงสุดค่ะ ให้นักเรียนนะคะเปลี่ยน adjective จากช่องแรกค่ะ ให้กลายเป็น superlative นะคะ การเปรียบเทียบขั้นสูงสุดนะคะ โดยนักเรียนอย่าลืมนะคะ adjective ขั้นสูงสุดจะมี the นำหน้าเสมอนะคะ แล้วก็คำทั่วไปเติม est ถ้าเป็นคำที่มีหลายพยางค์เติม the most เข้าไปด้านหน้านะคะ นักเรียนสามารถดูตัวอย่างเพิ่มเติมได้ในหนังสือเรียนหน้า 30 ถึง 33 ค่ะ ถัดมาค่ะ เป็นแบบฝึกหัดหน้า 42 ค่ะ โจทย์บอกว่า Look, compare and write sentences using comparative adjective ให้เราดูเปรียบเทียบแล้วก็เขียนประโยคที่ใช้การเปรียบเทียบขั้นสูงสุดค่ะ ในแต่ละข้อนะคะ เขาจะมีรูปมาให้นักเรียน 3 รูปค่ะ ให้นักเรียนเปรียบเทียบนะคะ เขาก็จะมีคำ adjective มาให้นักเรียนเลือกใช้เปรียบเทียบด้วยค่ะ ยกตัวอย่างข้อที่ 1 ที่เขาตอบมาให้แล้วนะคะ เขาให้คำว่า fast ที่แปลว่าเร็วมาค่ะ จากนั้นเราก็มาดูรูปสัตว์ที่เขาให้มากันค่ะ รูปแรกคือ lion รูปที่ 2 คือ tiger และรูปที่ 3 คือ cheetah lion คือสิงโต tiger เสือ cheetah เสือชีตานะคะ 3 ตัวนี้มาเปรียบเทียบกันด้วยคำว่า fast ที่แปลว่าเร็วค่ะ อะไรเร็วที่สุด นักเรียนทราบไหมคะ สัตว์ตัวไหนเร็วที่สุดใน 3 ตัวนี้ The cheetah นะคะ เสือชีตาเป็นสัตว์ที่วิ่งได้เร็วที่สุดในโลกนะคะ ดังนั้นเราก็จะเอาเสือชีตามาแต่งประโยคเร็วที่สุดค่ะ ข้อที่ 1 ก็เลยกลายเป็น The cheetah is the fastest animal. เสือชีตาเป็นสัตว์ที่เร็วที่สุดนะคะ